หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ศรชัย
อ่าสาธุครับก็สวัสดีกับทางอ่าผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้เราจะมาร
ว่าไงเอ่ย
อ่านกล้องไว้
ู้จักอาจารย์ศรชัยมากขึ้นนะคะค่ะวันนี้เออเอมีคำถามแรกจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ศรชัยเป็นใครมาจากไหนล่ะคะ
อืม อาจารย์เองนั้นเดิมทีอาจารย์เนี่ยถ้านับไปสิบปีที่แล้วนะ อาจารย์ก็เคยเป็นพนักงานขสมก นะครับเป็นพนักงานขสมกที่มีชื่อเสียงในด้านบริการนะครับแล้วก็ได้ร้องเพลงธรรมะออกรายการอยู่บ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนพี่น้องประชาชนแฟนคลับอาจารย์น่ะพอเห็นอาจารย์เดินอยู่ที่ไหนก็จะจำได้
ค่ะ
นะครับเพราะเคยผ่านทางทีวีหลายช่องนะครับแต่เมื่อถึง จุดหนึ่งของชีวิตนะครับเราก็ได้นะครับ คือช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยบางทีก็ประสบเขาเรียกว่าประสบปัญหาชีวิตในครอบครัว บางทีเกิดเป็นหนี้เป็นสินเงินทองไม่พอใช้นะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็ไปขอพึ่งใบบุญใช้คำนี้เลยก็ไปเป็นเด็กวัดอยู่จังหวัดอยุธยาแห่งหนึ่งนะครับขอใช้นามนี้แล้วกันนะครับนะ เมื่อเราไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ เราก็ช่วยทางวัดนะนะไม่ว่าจะเป็นโฆษกไม่ว่าจะ เอ่อเป็นเกี่ยวกับ ในด้านช่วยเหลือทางวัดน่ะทำทุกอย่างนะครับที่เราสามารถจะช่วยหลวงพ่อได้ วันหนึ่งนะเราก็เกิดความเหนื่อยล้า
ค่ะ
นะครับก็ไปนอนหลับอยู่ที่ต้นโพต้นหนึ่งนะฮะในระหว่างที่นอนหลับเนี่ยก็เกิดความฝัน ก็จะเรียกว่าฝันกลางวันหรือฝันเป็นนิมิตก็ว่าได้นะฮะ
ค่ะ
ในขณะนั้นก็เห็นอาอาคุเทวาหรือว่าเทวดาที่อยู่ที่มีชฎาสีขาวน่ะ
ค่ะ
มายื่นผ้าไตรให้หนึ่งผืน นะครับผ้าไตรก็คือหมายถึงเป็นผ้าไตรแต่เป็นสีขาว
ค่ะ
นะก็จะให้เรานึกภาพบอกว่าเป็นผ้าไตรเหมือนเหมือนเหมือนของพระนะที่ที่พระท่านบวชนะครับนะแต่อันนี้เป็นสีขาว
ผ้าไตรสีเหลืองแต่ว่าของอาจารย์ได้สีขาวอ๋อค่ะ
ของอาจารย์เป็นสีขาวนะครับบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปเป็นอาจารย์ไปเป็นแม่ทัพกองบุญ
ค่ะ
ไปช่วยพาญาติโยมสาธุชนเข้าวัด
ในนิมิตหรือว่าในฝันนะคะอาจารย์
ในฝันเลยนะครับแล้วฝันเนี่ยเอ่อเหมือนจริงมากนะครับแล้วฝันแบบนี้ซ้ำๆกันหลายครั้งนะครับจนในที่สุดก็
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้ง
หลายครั้ง
นะครับ ฝันอยู่ที่พักเราอยู่กรุงเทพนะ
ค่ะ
ยังตามมาฝันอยู่ ที่บ้าน นะครับจนกระทั่งไปเล่าเรื่องราวให้ให้ท่านเจ้าอาวาสฟังนะครับท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอย่างนี้ต้องบวชพราหมณ์เราก็บอกว่าอุ้ย
เจ้าวาดที่วัดอยุธยาเหรออ๋อค่ะ
เจ้าอาวาส อยุธยานะครับ เราเองก็บอกว่าเราบวชไม่ได้เพราะเรามีพ่อแม่มีพี่น้องจะต้องคอยดูแลนะครับและอย่างเราทำงานประจำด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเองก็